แม้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด แต่รัฐบาลไทยไม่เคยหยุดนิ่งในการปราบปรามยาเสพติด ล่าสุด กองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ จับกุมขบวนการลักลอบขนยาบ้าได้ถึง 1,350,000 เม็ด ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ นับตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบัน หน่วยงานความมั่นคงสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้มากกว่า 360 ครั้ง ยึดยาบ้าไปแล้วกว่า 153 ล้านเม็ด ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้ทำลายสังคม การแก้ปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะความร่วมมือจากนานาชาติ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระดับโลก เพื่อหารือแนวทางรับมือเมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าที่ระบาดหนักในภูมิภาค นี่คือความพยายามของรัฐบาลที่จะทำให้สังคมปลอดภัย และประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่สายด่วน 1386 เพื่อร่วมกันสร้างชุมชนเข้มแข็ง